บารมี สามสิบ ทัศหากว่าท่านเป็นผู้ที่กำลังสะสมบารมีในการปฏิบัติธรรม รักษาศีล ไม่ว่าคุณจะทำทานก็ดี รักษาศีลก็ดีนะคะ ศีลสมาธิปัญญาทุกอย่างนี้นะคะ ต้องเดินตามแนวทางของอริยมรรคมีองค์แปด แต่ว่าสำหรับการที่เราจะสะสมบารมีนั้น วันนี้ฟ้าจึงได้นำมาทั้งหมด สิบ ข้อค่ะ หากว่าทุกท่านกำลังบำเพ็ญบารมีนะคะ สิบ หัวข้อนี้เลยค่ะบารมี สามสิบ ทัศที่จะเป็นแนวทางให้ทุกท่านได้สะสมบุญบารมีในชาตินี้ค่ะ ข้อที่หนึ่ง ทานบารมี คือการเสียสละค่ะ ทุกอย่างเลยนะคะ ที่เราทำขึ้นให้กับผู้อื่นนั้น การเสียสละต่างๆ การทำบุญนั้นก็เป็นการทำทานเช่นเดียวกันค่ะ หรือสิ่งที่ฟ้ากำลังทำนี้คือการให้ทำเป็นทาน นี่ก็คือการให้ทาน คือการให้ทำเป็นทานนั่นเองค่ะ ข้อที่สองคือศีลบารมีรักษากายวาจาใจให้ประพฤติถูกต้องตามวินัยค่ะ การที่เรารักษาศีลนะคะ หากว่าเราเป็นฆราวาสเราก็จะอยู่ในศีลห้า และในบางครั้งที่เรามาบวชนะคะ ก็รักษาศีลแปด และการรักษาศีลนี่แหละค่ะ เรียกว่าเป็นหัวใจหลักเลย อยากให้ทุกท่านนะคะ เริ่มจากการฟอกจิตฟอกใจของเราด้วยการรักษาศีลนั่นเองค่ะ หากว่าเรานะคะมีพื้นฐานในการรักษาศีลอยู่เป็นประจำนั้น ก็จะทำให้การปฏิบัติธรรมของเรานะคะ มีความเจริญก้าวหน้าไปในทางที่ชอบที่ควรถูกต้องนะคะ และวันนี้ก็อยากให้ทุกท่านยึดข้อนี้เป็นหลักเช่นเดียวกันค่ะ ของคนที่กำลังฝึกในการที่เริ่มเข้ามาปฏิบัติธรรม ข้อที่สามคือเนกขัมมะบารมีค่ะ คือการออกบวชนั่นเอง ออกบวชปลีกตัวปลีกใจนะคะ ออกจากกาม ข้อนี้นะคะฟ้าอยากให้ทุกท่านเมื่อไหร่ที่มีเวลาว่างจากการทำงานนะคะ อยากให้ทุกท่านนะคะ ได้ออกบวชค่ะในการรักษาศีลแปดซ้อมบวชนั่นเองค่ะ หรือว่าหากว่าทุกท่านไม่พร้อมนะคะ ไม่มีเวลาเพียงพอในการที่เรานะคะจะมาบวชที่วัด เราสามารถรักษาศีลแปดได้ที่บ้านค่ะ ถ้าเกิดว่าทุกท่านพอมีเวลา ฟ้าก็อยากจะเชิญชวนนะคะ ลองมาฝึกค่ะ ฝึกให้เป็นนิสัยนะคะ เวลาที่พอมีเวลาเราก็มาที่วัดค่ะ มาบวชนะคะ รักษาศีลแปดมาฟังธรรม มาเรียนรู้นะคะ มาปฏิบัติธรรม จะทำให้เราเข้าใจธรรมะ และฟอกจิตฟอกใจให้เรานะคะ เอาใจออกจากกาม เอาใจออกจากกิเลส ในสิ่งที่เราไม่ควรทำนั่นเองค่ะ ข้อที่สี่ค่ะ ปัญญาบารมี ข้อนี้นะคะ คือการหยั่งรู้ในเหตุในผล การศึกษาธรรมะค่ะ ล้วนๆเลยค่ะ ปัญญาเนี่ยเกิดจากการศึกษาเลยนะคะ เราสามารถเรียนรู้นะคะ โดยการดูก็ได้ค่ะ หรือในการฟังก็ได้นะคะ และตอนปัจจุบันนี้นะคะ การศึกษาธรรมะนั้นง่ายกว่าสมัยก่อนมากๆค่ะ เรียกว่าหากว่าเราจะนอนก็สามารถเปิดธรรมะฟังได้นะคะ ไม่สามารถมาที่วัดก็สามารถเรียนรู้ธรรมะที่บ้านได้ สื่อออนไลน์นะคะทำให้เราเข้าถึงธรรมะได้ง่ายดาย สิ่งที่สำคัญที่สุดเวลาเรียนแล้วนะคะ ต้องมีข้อสงสัยแน่นอน ไอ้ข้อสงสัยนั้นน่ะอย่าเก็บเอาไว้คนเดียวนะคะ ต้องนำข้อสงสัยมาถามครูบาอาจารย์ เพื่อให้เรานะคลายข้อสงสัย และรู้เหตุรู้ผลค่ะ เพื่อทำให้เราจะพัฒนาธรรมนั้นก้าวไปข้างหน้าได้ หากว่าเรานั่งสมาธิเฉยๆ หลับตาเฉยๆ อย่างเงี้ยค่ะ แล้วเราไม่ศึกษาธรรมเพิ่มเติมนะคะ ไม่ได้เรียนรู้นะคะ ปัญญาจะไม่เกิดขึ้นได้แน่นอน แต่หากว่าเราเรียนรู้ธรรมนะคะ ปริยัตินะคะ เรียนรู้มา แล้วเรานำความรู้ต่างๆที่เราได้เรียนรู้มา มาพิจารณานะคะ ช่วงที่จิตของเราสงบนะคะ จะทำให้เรารู้แจ้งเห็นธรรมชัดเจนมากขึ้นค่ะ นำความรู้ดีๆทางธรรมะมาพิจารณาในช่วงนี้เลยนะคะ นี่แหละค่ะ ปัญญาเกิดในช่วงทำสมาธิ และความรู้นั้นก็จะเป็นความรู้ที่ประเสริฐยิ่งแก่ทุกท่านค่ะ ข้อที่ห้าค่ะ วิริยะบารมี และข้อนี้ก็คือความเพียร ความบากบั่น ความมีอุตสาหะนะคะ ความเพียรนะคะทำให้เราเนี่ยมีจุดมุ่งหมายในการที่เราจะทำบางสิ่งบางอย่างนั้นให้สำเร็จ ความเพียรนะคะ เป็นเครื่องเผากิเลสค่ะ หากว่าใครสวดมนต์บ่อยๆจะได้ยินสิ่งนี้นะคะ เพราะฉะนั้นทุกสิ่งทุกอย่างนะคะ ไม่ว่าจะเป็นทางโลกหรือว่าทางธรรม หากว่าขาดความเพียรนั้นก็จะทำให้ไม่สามารถประสบความสำเร็จได้ วิริยะนี่แหละค่ะ คือตัวที่ทำให้เรานะคะ มีความภาคเพียรทำสิ่งต่างๆนั้นให้ประสบความสำเร็จดังปรารถนาค่ะ ข้อที่หกค่ะ ขันติบารมี ข้อนี้นะคะ ต้องบอกว่าขาดไม่ได้เช่นเดียวกันค่ะ ไม่ว่าเราจะทำอะไรก็ตาม ย่อมมีอุปสรรคแน่นอนค่ะ หากว่าเรานะคะ ไม่อดทนจิตใจนะคะ ไม่กล้าหาญเพียงพอที่เราจะก้าวผ่านอุปสรรคต่างๆไปได้ ทุกสิ่งทุกอย่างที่เราอยากทำให้สำเร็จนั้นจะไม่สามารถสำเร็จได้เลยนะคะ และสิ่งที่ฟ้าอยากจะบอกก็คืออดทนต่อกิเลสที่เข้ามากระทบต่อจิตใจเรา แล้วเราไม่ทำสิ่งนั้นเนี่ยแหละค่ะ หากว่าเรานะคะ รับรู้ได้ว่ากิเลสเข้ามาสู่ใจแล้ว แต่เรานะคะ ฝืนจิตใจของเราได้ อดทนได้ ให้เรานะคะ ไม่ทำผิดตามกิเลสต่างๆนะคะ นี่คือความอดทนที่ดีจริงๆค่ะ ข้อที่เจ็ดค่ะสัจจะบารมี ข้อนี้นะคะ ต้องบอกเลยว่าไม่ว่าคุณจะอยู่บนโลกนี้ประเทศไหนก็ตาม สัจจะเนี่ยใช้ได้กับทุกศาสนาเลยค่ะ เพราะการที่พูดจริง ทำจริง และจริงใจนะ ไม่ว่าคุณอยู่กับใครนะคะ เขาก็จะรักคุณ เขาก็จะเชิดชูคุณ เขาจะอยากทำธุรกิจร่วมกับคุณ เขาจะอยากมีคุณเป็นเพื่อน เขาจะอยากมีคุณเป็นคู่ชีวิต ไม่ว่าคุณอยู่ที่ไหน เขาก็จะรับคุณนะคะ อยู่ในกลุ่มนั้น เพราะว่าไม่มีใครนะคะ ที่อยากจะคบค้าสมาคมกับคนที่ไม่มีสัจจะ เพราะฉะนั้นไม่ว่าจะพูดอะไรนะคะ เราต้องรับผิดชอบในสิ่งที่เราพูดนะคะ ทำไม่ได้ อย่าพูด ทำในสิ่งที่คุณพูด นั่นเรียกว่าสัจจะนั่นเอง ทำให้คุณเป็นคนมีเครดิตค่ะ ข้อที่แปด อธิษฐานบารมี ข้อนี้นะคะ เราต้องมีจิตใจตั้งมั่น และแน่วแน่ในการที่เราจะเดินไปสู่คำอธิษฐานนั้นที่เราปักหมุดเอาไว้ให้เกิดขึ้นอย่างแน่นอนนะคะ เพราะฉะนั้นการที่เรานะคะ ตั้งมั่นเอาไว้แล้วว่า เราต้องการสิ่งใดให้เกิดขึ้นจะยังไม่เกิดขึ้นแน่ๆหากว่าคุณไม่สร้างเหตุที่มันจะไปสู่ผลได้การอธิษฐานนี่แหละมันทำให้เราเหมือนมีสัญญาใจกับตัวเองอะค่ะข้อดีอีกประการหนึ่งก็คือจะทำให้เรามีกำลังใจนะคะที่จะทำให้คำอธิษฐานนั้นประสบความสำเร็จอธิษฐานบารมีไม่มีใครช่วยนะคะไม่ได้มีเทวดามาช่วยไม่ได้มีสิ่งศักดิ์สิทธิ์มาช่วยแต่คำอธิษฐานนั้นจะสำเร็จได้ด้วยตัวเราเองนั่นเองค่ะข้อที่เก้าเมตตาบารมีเมตตาบารมีนั้นทำให้สัตว์โลกนั้นอยู่ด้วยกันอย่างมีความสุขค่ะความเมตตานั้นเราปรารถนาให้ผู้อื่นเป็นสุขนะคะและไม่เบียดเบียนสัตว์โลกไม่เบียดเบียนผู้อื่นสิ่งที่สำคัญก็คือไม่ใช่แค่ผู้อื่นเป็นสุขด้วยนะคะเวลาที่เรามีเมตตานั้นใจของเรานี่แหละค่ะเป็นสุขการทำเมตตานะคะเราสามารถเอามาภาวนาอยู่ในใจได้เสมอๆเลยค่ะเพราะว่าอะไรรู้ไหมคะสังคมของเรานะคะมีแรงปะทะนะคะไม่ว่าจากการที่พูดนะคะส่อเสียดกันหรือการกระทำที่ไม่ดีหากว่าเราภาวนานะคะเมตตาอยู่ในใจเสมอๆก็จะทำให้เรานะคะไม่โกรธแค้นผู้อื่นและให้อภัยผู้อื่นได้ค่ะใจของเรานี่แหละค่ะจะร่มเย็นเป็นสุขค่ะข้อที่สิบค่ะอุเบกขาบารมีข้อนี้นะคะเราต้องมีใจเป็นกลางมีใจเที่ยงธรรมค่ะการที่เรานะคะตั้งใจที่จะอุเบกขาหลายๆคนเวลาทุกข์มากๆแล้วเนี่ยจะชอบพูดกันว่าไม่เป็นไรอุเบกขาปล่อยวางเถอะแต่ตรงนี้นะคะการที่เราจะมีอุเบกขาได้นั้นหากว่าเรานะคะอุเบกขาแบบไม่รู้สึกอะไรถึงแม้ว่าเขาจะทำร้ายเราเราก็ยอมให้เขาทำร้ายทั้งๆที่หัวใจของเราเจ็บปวดมันจะทำให้เราเนี่ยเป็นทุกข์เป็นร้อนใจได้นะคะแต่ว่าการที่เราจะอุเบกขาอุเบกขาข้อนี้นะคะก็จะมีทั้งอุเบกขาวางเฉยก็คือรู้สึกเฉยๆอะค่ะกับอุเบกขาธรรมนะคะการวางใจเป็นกลางมีความเที่ยงตรงนั่นเองค่ะและหากว่าเราจะใช้หัวข้ออุเบกขาธรรมนั้นในการอยู่ในโลกใบนี้นะคะเราก็ควรรู้ค่ะว่าสิ่งไหนที่เราควรวางเฉยก็คือไม่อยากไปยุ่งแล้วเพราะใครทำกรรมใดไว้ก็ได้รับผลของกรรมนั้นหรือบางเรื่องเนี่ยเราอะต้องควรแก้ไขด้วยปัญญานะคะเราต้องดูว่าไม่ใช่ทุกเรื่องเราจะอุเบกขาหมดนะคะบางเรื่องที่เราสามารถแก้ไขได้ให้สถานการณ์นั้นมันเปลี่ยนไปในสิ่งที่ดีเราควรแก้ไขแต่บางเรื่องนั้นเราไม่สามารถไปเปลี่ยนแปลงอะไรได้เพราะนั่นคือกฎของธรรมชาตินะคะคือสิ่งที่เราไม่สามารถจะแก้ไขใดๆได้เราก็ใช้อุเบกขาธรรมนะคะและสิ่งต่างๆที่เกิดขึ้นในชีวิตเราหากว่าเรานะคะบำเพ็ญบารมีสิบประการนี้นะคะก็จะทำให้การดำเนินชีวิตของเรานั้นไปสู่เป้าหมายที่ดีได้เพราะว่าบารมีสิบทัศนี้คือเข็มทิศนะคะที่จะชี้ทางของเราสู่การสะสมบารมีในภพชาตินี้และภพชาติหน้าทำให้เรานะคะมีความสุขค่ะใจของเราเบิกบานและอยู่ในกุศลธรรมตลอดไปค่ะและตอนนี้นะคะทุกท่านกำลังสะสมบำเพ็ญบารมีสิบทัศข้อใดอยู่อย่าลืมพิมพ์คอมเมนต์นะคะมาเล่าสู่กันฟังค่ะหากว่าทุกท่านนะคะชอบรายการที่ฟ้าจัดทำขึ้นอย่าลืมค่ะกดหัวใจเป็นกำลังใจให้กับฟ้า และหากว่าทุกท่านนะคะ จะทำบุญในการให้ทำเป็นทานนั้น กดแชร์ธรรมะนี้ไปเลยค่ะ เพราะการให้ทำเป็นทานนั้น เป็นบุญแห่งธรรมทานอันยิ่งใหญ่ค่ะ สุดท้ายแล้วหากเห็นว่าวิดีโอนี้มีประโยชน์มากนะคะ แล้วก็อยากเอาไว้ฟังทีหลังเนี่ยสามารถกดบันทึกวิดีโอนี้ได้เลยค่ะ หลังจากนี้นะคะไปรับฟังพุทธสุภาษิตดีๆในเรื่องนี้กันเลยค่ะ อัตตานังธมยันติสุภตา ผู้ประพฤติดีย่อมฝึกตนอยู่เป็นนิจ